ท่านจะมาเช็ค เป็นยังไงครับ บางท่านก็สมหวังบางท่านก็ผิดหวังส่วนมากจะผิดหวังกันเยอะนะ พอหวยคิดว่าจะเบิ้ลใครจะเล็งออกต่างวัดออก9อาจารย์ยังเล็ง9เลยเนี่ย5ชุดสรุปชุดเดียวก็เสียวได้นี่เห็นไหมเนี่ย มันมาออกข้างหน้าไม่ได้จับตัวนี้ให้แต่จับไป79กันไว้เฉยไม่ได้กัน2552เลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้ไปนะครับนะเสียดายนะถ้าใครจับเป็นก็ถูกนะเนี่ยจับ3ตัวมาเนี่ยนะครับนะ รู้ว่าสายด่วนว่าวิ่ง5ตัวเดียวนะครับเอา5 5 5เป็นหลักยิงในนี้ถูกแล้ว จริงๆระหว่าง ไอ้7กับ9มันหลุดนะครับนะ ระแวงอยู่อีกชุดหนึ่ง3กับ6เอะใจอยู่แล้ว3กับ6นี่นะครับนะตัดสินไปหลง9มากเกินไปท่านจำยิกเห็น9มันชนเยอะไง4กับ9มันทรยศนะครับนะ นี่เสียดายท่านจำยิกบางท่านก็ได้นะเพราะว่าสายด่วนนี่เข้ามาติดๆแล้วนะครับตัววิ่งนะเขาเน้นตัววิ่งนะครับบอกทราบตรงนี้ส่วนมากสายด่วนนะครับเขาจะเน้นหนักตัวดื้น เฉพาะคนมือหนักนะครับสายด่วนเขา ฟันตัวเดียว นะครับหวยมาวิ่งตัวเดียวนะครับแต่คู่ชุดเนี่ยนานๆบางทีก็เข้า 4-5 งวดกันปีที่แล้วปีที่นี้3ตัวยังไม่แตกนะบอกกันไปก่อนแต่แตกไปแต่งวด94แตกไปแล้วนะครับ2ตัวแต่3ตัวยังไม่แตกนะสายด่วนปีนี้ครับนะให้ตามดีๆอ่ะปีหนึ่งเขาจะแตก 2-3 งวดอ่ะนะครับนะตามดีๆนะครับสายด่วนนะแต่ตอนนี้ ตัววิ่งเข้ามาติดๆแล้วนะครับเข้ามาติดๆแล้วตามสายด่วนนี้ให้ทางไลน์เท่านั้นนะครับนะ โปรดทราบด้วยสายด่วนนี้จะให้ห้องสูตร VIP นะครับ ถ้าห้องธรรมดาทั้งทักอาจารย์ทุกงวดนะครับเพราะว่าบางท่านเขา ไม่ชอบเลขวิ่งอาจารย์ก็ไม่อยากให้แล้วก็ปัดปัดปัดไปเอาเฉพาะคนชอบลอยชอบวิ่งชอบคู่โต๊ดไปนะครับนะนะครับใครอยากได้สายด่วนให้ทักนะห้องธรรมดาเราแต่ห้อง VIP ห้องรายปีไม่ต้องทักนะอาจารย์ส่งในห้องไลน์เลยนะครับนะในห้องไลน์เลยโปรดทราบด้วยนะครับนี่ไม่ใช่หวยแม่นหลังออกไม่ใช่นี่ แม่นหลังออก อันนั้นคือ3ตัวตรง2ตัวล่างตรงนั่นแหละคือหวยออกแล้วมาพิมพ์โอ้โห ตอนหวยไม่ออกหาไม่เจอหรอกหวยออกนี่แม่นทุกเจ้าเลยนะครับ <laughs> ไอ้ติ๊กต็อกติ๊กต็อกเลยนะครับอย่าไปเชื่อมากนะครับเพราะเขาจ้างหน้าม้า จ้างหน้าม้าถ่ายทำนะครับรู้หมดไส้หมดพุงก็ยังหลอกชาวบ้านจ้างโอ้ยฝันแม่นเข้ามา10งวดอย่างเงี้ยเขาจ้างหน้าม้าไอ้พวกนั้นน่ะ พวกไอ้เอายอดวิวอ่ะ เขาถ่ายทำเอาเขาจ้างนะครับ9 บาทคนละ100 200เขาก็ทำให้แล้วนะครับนะอย่าไปหลงเชื่อนะเราด้วยความหวังดีผมรู้ไส้รู้พุงหมดเลยพวกนี้นะครับนะจ้างหน้าม้าเอานะเข้ามา10งวดติดกันให้ถูกมาแล้ว5งวดอย่าไป ดูให้เปลืองสายตานะจะไปนี่ขนาดเราคิดวันทั้งคืนกว่าจะได้เข้าตัวหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะ <laughs> หวยมันไม่ใช่ไปถูก10 งวดก็10 งวดงั้น ไม่ต้องมานั่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กให้อย่างนั้นหรอกนะครับนะ อันนั้นแหละท่านก็เคยเจอมาแล้วนะครับนะ ระวังให้ดีนะครับมีแต่หลอกทั้งนั้นนะนี่ของจริงนี่ผิดก็คือผิดถูกก็ถูกถูกนี่ให้ชุดเดียวนี่ ใครจับเป็นก็ถูกนี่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  นะครับนะบางทีก็บอกแล้วบางทีหลักร้อยมันไม่มาตามหลักเราเห็นไหมมันไปหลักสิบเฉยเลยเห็นไหมก็อาจารย์ก็บอกแต่ตัวเดียวตัวเดียวก็ชุดเดียว นี่ก็ให้ไปแล้วนี่ไอ้ชุดเดียวนี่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  นี่ไอ้ชุดเดียวนี่หลักร้อยเคยมาร้อยตลอดไหมงวดนี้ยังมา10เฉยเลยร้อยกับ10มันใกล้กันไง นี่อันนี้ก็มา10ตลอดยังไปหน่วยเฉยเลยพ่อแม่พี่น้องแต่ตัวนี้ไม่มาถ้าตัวมาครบก็ถูก3ตัวก็บอกแล้วถ้า9มาตัวเดียวรวยยกช่อง <laughs> รวยยกช่องนะแต่9ไปอยู่นู่นหลักพันไปนู่นนะครับนะเนี่ยโอ้กะแล้วมันจะมานี้หรือเปล่าเนาะว่า3จะมาตาย3หลักด้วยมาจริงๆตาย3ครั้งจริงๆเคยระแวงเหมือนกันนะ อุตส่าห์ให้กันไว้เนี่ยเหมือนกันนะครับท่านจะมียังพลาดเลยยังพลาดเลยเสียดายนะครับตามดีเดี๋ยวใกล้ความจริงแล้วท่านจะพิกไอ้ชุดเดียวนี่มัน นี่อันนี้เข้านะถือว่าเข้า ไม่เข้าตัวผิดตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะผิดตัวนี้ตัวเดียวมันออก3 5 2มาคู่นี้เลย5 2คู่นี้เลย มา2ตัวเองนะครับนะไอชุดแรกนั่นนะก็บอกแล้วมันคนละสูตรคนบอกว่าอ้าววันนั้นทำไมให้504มันคนละสูตรก็บอกยังบอกแล้วยังไม่เข้าใจภาษาคนอีกนะ บางคนไม่เข้าใจอีกนะมาก่อกวนแกล้งการก่อกวนอย่างนั้นอ้าววันนั้นเธอให้504ก็ยังบอกว่าคนละสูตรมันจะเหมือนกันได้ไงแต่หลักร้อยมันตรงกันก็บอกแล้วคนละสูตรเนี่ยสูตรนี้ก็บอกไปแล้วนี่2ตัวมาตัวอาจารย์ก็จับ5ระหว่าง5กับ7ก็จับ5ไงวันนี้มันได้2กับ4มันจะเดินต่อไหมสูตรนี้ก็บอกไปแล้วนี่ หลักหมื่นหลักพันแล้วก็บวก หลักสิบล่างนะหลักหมื่นหลักพันได้อะไรอ่ะ5 5 9ใช่ไหม5บวก5ก็ได้0 0มาบวกหลักสิบล่างอ่ะก็ได้2พอ2ให้บวก2ลงที่นี่ ได้2กับ4วันนี้ได้2กับ4ถ้า2กับ4ให้จับตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ จับ4ถ้าจะมานะถ้าไม่มาก็แล้วไปนะครับถ้าจะมาเนี่ยมันเข้าอันนี้สูตรก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะอันนี้สูตรวิ่งวิธีสอนง่ายๆสูตรนี้ก็สอนไปนะครับนะสูตรไหนนี่ตัวนี้สูตรนี้ไอ้2กับ4นี่งวดที่แล้วนี่นะ2กับ5บวกกันได้7 7มาบวก8ได้เท่าไหร่ครับ7มาบวก8ก็15นี่ไง นี่ได้15พอได้5ปุ๊บให้บวก2ก็เป็น7 5กับ7มาตัวก็มา5เนี่ยนี่มันมา5เห็นไหม อันนี้มันหลอกกันไม่ได้สูตรที่บอกไปอยู่แล้วนี่นะครับไม่ใช่ว่าจะอยากเขียนก็เขียนไม่ใช่แม่น หวยหลังออกไม่มีที่มาอยากเขียนให้ก็ให้เลข10ตัวมันก็เขียนยังไงอยากลงไปมั่วไปนั่นแหละนะ อย่าไปเชื่อมันแล้วครับเสียเวลาเปล่าๆเสียเงินด้วยอันนี้เราช่วย ก่อนอื่นก็ยังบอกให้ช่วยพิจารณาญาณนะครับอันมีที่มาอันนั้นเขามาเขียนออกไปรู้ไม่มีที่มาเดาเขียนสุ่มสี่สุ่มห้านะครับนะ เขาไม่มีสูตรที่อันนี้มีที่มาคือสูตรนี่อย่างนี้ก็คือสูตรนี่สูตรหลักร้อย หลักร้อยมันมีที่มาเอาไปไหนแล้วว่าจะให้ดูโดยหลักร้อย มีหมดนะครับสูตรมีหมดอ่ะ บางทีอาจารย์ ก็ สูตรบางทีก็ปิดบังเหมือนกันไม่อยากให้นี่สูตรนี้ นะครับเดี๋ยวอันนี้ทำต่อให้นะชุดเดียวใจเย็นตัวนี้หาใหม่แต่ตัวนี้ยังเดินอยู่เดี๋ยวมาลงให้ กดกระดิ่งติดตามไว้นะได้ชุดเดียวอย่างนี้อันนี้มันเดินอยู่นะหาตัวสูตรนี้มาใส่ใหม่นะครับนะ อันนี้ยังเดินอยู่ถ้ามันเดินอีกก็ถูก3ถ้าไม่เหมือนกันก็ถูก3ตัวอีกวันนี้นะครับนะอันนี้เข้าแค่2ตัวนะครับเข้าคู่นี้นะครับเข้าคู่นี้ถ้าใครจับเป็นสลับไปสลับมาก็ไม่กี่หางเองนะครับหวยชุดเดียวมันไม่ใช่ว่าเข้า2ตัวนี่โอ้ถือว่าบุญนะนี่ไอตัวนี้นี่ไง นาทีสุดท้ายที่ตัวไหลเนี่ย เลขไหลเนี่ยแต่มันไม่มา52มันก็อุตส่าห์โอ้ให้สมาชิก คนเขาแทงได้แล้วเอาไป53กด53 03บานเลยอาจารย์ออก52 ออก52เนี่ยตัวเดียวมาตัวเดียวนี่อันนี้ก็มานี่ตัวเดียวมาตัวเดียว เนี่ยเสียดายนะถ้ามาใส่ตัวนี้ท่านจะพิกนะไอ้3ตัวนี้มาใส่นี่เข้าท่าเลยนะได้โต๊ดเลยนะได้3ตำแหน่งเลยนะ นี่เพราะ5ตัวนี้มันมาชน5หลัก10ตัวนี้ไงไม่ได้เทียบดูมันเร่งด้วยเร่งรีบด้วยไงนี่อันนี้ได้3โดยนาทีสูตรนาทีทองสีนาทีสุดท้ายนะ ถ้ามาใส่นี่เพราะว่าไอ้นี่ไม่มี3เลยเอา3มาใส่นี่ สักตัวหนึ่งก็เข้า3ตัวแล้วนะวันนี้ได้6นะ ดูว่าไอ้นี่จะได้อะไรนะครับดูไอ้นี่ไปก่อนนะครับ ใบไว้ก่อนเลยอันนี้ได้5ไว้ก็แล้วกัน <laughs> อันนี้ได้6อันนี้ได้6นะเดี๋ยวอันนี้ได้อะไรค่อยติดตามอันนี้ได้6แล้วเนี่ย6 6 1 6 คง 6 6คงไม่ใช่แล้วมั้งแต่ก็ไม่แน่นะ มันลดแต้มท่านจะพิกถ้าท่านจะลดไปอีก1แต้มก็ได้นะให้เป็น2ตัวเดี๋ยวทำ ปรับสูตรใหม่นะถอย1แต้มนี่งวดแล้วถ้าถอยมันก็เป็น2วันนี้ถอยเป็น5ถ้า5ก็ มันจะเพิ่มมาอีกอะไรครับ1 5ตัวหนึ่งนะถ้าเป็นกี่ชุด1 5มานะครับ1 5แล้วก็เดี๋ยว ทำให้ใหม่นะครับแล้วก็65นะครับถ้าเป็นถุย4ชุดอย่างนี้เข้า ถ้าถอยหลังไปแต้มหนึ่งนี่มันจะเป็นอย่างนี้งวดนี้งวดใหม่นี้นะครับนะลองปรับสูตรดูเหมือนเราจูนโทรทัศน์นะจูนให้มันจนเข้าล็อกมันอ่ะนี่ถ้าเราจูนได้จูนใหม่นี่มันจะเป็นอย่างนี้1666 1565ลองไปดูนะงวดใหม่นี้ครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนี่ก่อนเพื่อนเลยนี่ให้แล้วไม่มีกั๊กนี่ถ้า2กับ4ตัวนี้มา ถ้ามาก็โยนไปหลักร้อยเลยนะครับงวดนี้ถ้ามาก็โยนไปหลักร้อยเลยนะครับ2กับ4นะเพราะมันไม่มี2กับ4เลย ก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านจะมายิกนะเขียนไว้เลยไม่ต้อง ให้ก่อนภัยเลยนะหลังหวยออกให้เลยไม่ต้องไปรอกัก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 แล้วนะเอา2กับ4หลักร้อยเลยท่านจะมายิกนะ16 16นะ2กับ4หลักร้อยเลยนะครับ66เนี่ยหวยแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็2กับ4หลักร้อย นะครับ15สวยดีนะ15แล้วก็2กับ4หลักร้อยเลยถ้า2กับ4เดินนะ65 65นี่1 2 8ชุดตรงๆไม่ต้องกลับถ้าถูกก็ถูกเลยนี่เพราะถ้า2กับ4มาหลักร้อยไม่มาก็หายเลยนี่ เพราะเรามันไม่เหมือน2กับ4นี่ถ้าเผื่อไอ้นี่เรามาปรับสูตรแล้วมันจะได้4ชุดถ้า3ตัวมันจะได้8ชุดตรงๆนะครับ8ชุดตรงๆนะครับนะ นี่มีแค่นี้นี่อย่างนี้ งวดนี้ ถ้าจะให้อาจารย์มั่นใจ6นี่ตัวเดียวถ้ามันเดินตัวเดียวมาตัวเดียวอีกเอาที่มี6นะ เอาที่6ไปซื้อลอตเตอรี่นะ ซื้อรัฐบาลไทยเท่านั้นนี่ไอ้ตัวนี้เบาเลยหรือไม่เล่นเลยก็ได้ต้องมี6อ่ะ6 7 8มาตัวหนึ่งบอกไว้เลย นะครับ6นี่ ตัว6น่าแน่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 นะครับระวังไอ้ตัว บอกเลยนะหวยงวดนี้ นี่52งวดยังไม่ผิด ไอ้คู่ขี้นี่ครับสูตรนี้ยังไม่ผิดเลยนะครับเดี๋ยว ให้ตามคลิปดีเดี๋ยวจะให้สูตรไปเลยนะครับสูตรดับ25ตัว50กว่างวดยังไม่ผิดเลยงวดใหม่คือตัวนี้ ใครเล่นอย่างนี้ ที่ต่างจะซื้อเก็บเงินให้ลูกหลานไปโรงเรียนดีกว่านะอันนี้จะไม่หวยไม่มานะไม่มาคู่ไม่มาคู่เงินว่างั้นเด้อนี่ไม่มาคู่เงิน นี่ ไอ้แคปได้เลยนี่ไม่มาคู่เงินงวด16มิถุนาเนี่ยไม่มาคู่เงินในนี้ จะดังคิดแต่คิดแตนก็ไม่มาหรอกไอ้9559งวดนี้บนนะไม่เกี่ยวกับล่างนะบนนะบนก่อนนะบนนะ บนนะไม่ดับคู่เงินว่างั้นเด้อนะดับคู่เงินนี่ดับ2ตัวว่างั้นเด้อไม่มานะครับ50กว่างวดแล้วยังไม่ผิดเลยนะครับนะเดี๋ยวจะบอกสูตรให้กดกระดิ่งติดตามไว้นะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะถ้าจะมานี่เหลือ6ชุดนี้ชุดนี้เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ น่านี่เพราะว่า6น่าจะเดินอีกงวดนี้เพราะ6มันเดินหลายจุดมันเจอหลายจุดนี่ไงอาจจะนี่อันนี้กำลังก็บอกอาจารย์งวดแล้วสอนเนี่ย นะ นี่งวดนี้นี่เห็นไหม บวกหนึ่งอ่ะ เวลามันจะเดินก็เดินง่ายๆไม่ต้องเอาเชือกเอาลวดสลิงไปดึงมันจะมานี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่8มีไหมล่ะ8อ่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกไปล่ะสูตรมันเดินไม่ได้เดินถาวรมันเดินพักๆแล้วก็ไปแล้วก็เดินพักๆมันเป็นอย่างนี้ แล้วว่าใครจะหาเจอ อ้าวนี่6นี่มันไม่ได้หลอกกันไม่ได้นี่6บวก1ได้เท่าไหร่ได้7อ้าวทำไม7มาล่ะ มันเรื่องที่แปลกไหมนี่หลักแสนเนี่ยบวกด้วย1ได้3ทำไม3มาล่ะ นี่2 2บวก1ได้เท่าไหร่3นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยบอกเล่นอะไรก็ให้มี3นี่ไงก็มาจากจุดนี้แหละ <laughs> เล่นอะไรก็ให้มี3งวดที่แล้วนี่2บวก1ได้เท่าไหร่เลย3แล้วออกอะไรแล้วงวดที่แล้ว ออกอะไรแล้วงวดที่แล้วมันอยู่ไหนอะ ออกอะไรงวดที่แล้วเรียงเบอร์ยังไม่มานะครับ มันออก559นะ559 352 3ไปหลักร้อยนะมาไม่ได้3งวดนี้5 5 5บวก1ได้เท่าไหร่อ่ะ หลักแสนอ่ะได้6ได้6งวดนี้ได้6นะครับงวดนี้ได้6เนี่ยได้6งวดใหม่นี้ได้6เอามันเดินเนี่ยสูตรมันกำลังเดินดีนี่แต่งวดนี้เนี่ย ท่านจะมาคิดดูนะนี่บวก1ได้8ออก683นะ6 8 687ตัวโทษทีนี่บวก1ได้7นี่ ออก227นะ27หลักแสนนะครับหลักแสนนะ อันนี้1บวก1 2บวก1ได้3นี่ ออก388นี่388มันเป็นเรื่องพิแปลกไปเลยนี่2บวก1อีก ได้3ออก309ถึงว่า3ทำไมมา3งวดมันตายสูตรมันตาย3หลักอย่างงี้นี่งวดที่แล้วบวก1ก็ได้3นี่ ออก352นี่ไง เห็นไหม มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะตัวเดียวมาตัวเดียวงวดใหม่นี่หลักแสนคืออะไร5 5ใช่ไหม5บวก1ได้6เห็นไหม นี่ออกอะไรอ่ะยังไม่รู้16มิถุนารู้เนี่ยนี่สูตรมันเวลามันเดินก็เดินติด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 เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันเนี่ยถ้าออกงวดนี้งวดหน้าเริ่มเสียวแล้ว มันจะเดินกัน1 2 3 4 5ไม่เกิน6-7งวดก็หายไปแล้วเพราะเราคำนวณหวยมันไม่เดินกว่านั้นแหละเดินแค่นี้เต็มที่ก็งวดนี้แหละนะครับพอดีมาเจอตัวนี้ไง นี่ แต่คนละสูตรทำไมมาเจอกันเนี่ยถ้าสูตรมันแม่นมันจะเจอกันงวดที่แล้วทำไมมันเจอกันนี่อันนี้ก็ได้3 อ่ะไอ้นี่ก็ได้3แต่งวดนี้ไอ้นี่ก็ได้6ไอ้นี่ก็ได้6นะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็ได้6นี่ไอ้นี่5กับ0หลัก10อันนี้ได้1กับ6ชน6 6ทะลุเลย3สูตรเลยนะให้ไม่มาให้มันรู้ไป6ตัวนี้นะครับนะ6ก็ไว้ก่อนเลย 6เข้าไว้ก่อนเราไว้ตรงไหนวะเนี่ย6ก็ไว้ก่อนเลยนะนี่6ก็ไว้หลักนี้ถ้า6มา6มาไว้หลักนี้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะเหลืออีก2ตัวมาใส่ นะครับได้6มาให้แล้วเรียบร้อยแล้วใส่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะบอกไว้แล้วก่อนสูตรอื่นเดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้อีก2ตัวกดกระดิ่งตามไว้เอา6ไว้ก่อนเลยยืนเลย6ยืนไว้หลัก10เลยท่านสมาชิกนะ ไม่รู้เอา6ไว้ตัวหนึ่งแล้วขาดอีก2ตัวมันจะได้ครบ3ตัวเลยอย่าไปทำเลยอุ้ยร้อยสูตรพันสูตรนะครับหาตัวเด่นอย่างนี้ จะถูกหวยกว่าแล้วก็เรามาสลับเอานะครับได้3ตัวเด่นไม่เหมือนกันแล้วก็ยิงสลับไปสลับมาอยู่ในนี้นะครับนะนี่ท่านจะมายิกแบบนี้จะถูกหวยบอกไม่ต้องไปเอาหลายๆสูตรแล้วสูตรไม่ตรงกันจะเหมือนตึบเลย นะครับแต่อันนี้ก็ยังเดินนี่อาจารย์บอกว่ามันผิดไป2งวด บังคับ10หน่วยอาจารย์ก็โง่ไปหน่อยถ้าไม่โง่ถูก3ตัวเนี่ย9มันดับไม่ได้ดูสูตรนี้9มันดับ10หน่วยโอ้โหเล่นไม่ได้มัน529ไม่ได้เลยนี่468เอ้ย469ไม่มี10หน่วย ไปวาง529ได้ยังไงเพราะสูตรตัวนั้นมาอย่างนั้นไงนี่มันเคยผิดก็เราก็กลัวมันจะผิดไงไม่ผิดนะครับงวดใหม่มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมไม่มี10หน่วย914ไม่มี10หน่วย ไม่มี10หน่วยแล้วอันนี้เราได้6แล้วไม่มีมันจะเหลืออีก7ตัวนั่นแหละมา2ตัว3ตัวอยู่ในนั้นแหละนะครับหาอีกตัวหนึ่งมาใส่อีก2ตัวท่านจะถูกหวยซ้ำแต่อาจารย์มีอยู่แล้วล่ะอีกได้ตอนนี้ได้2ตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะอีกให้กดกระดิ่งติดตามกันแล้วกันตัวหนึ่งอะได้แล้ว2ตัวได้แล้วแหละแต่ยังปิดไว้ก่อนนะอีกตัวนี้เนี่ยแหละสำคัญในตัวนี้ตัวทำเงินแหละแต่ตัวนี้6ตัวนี้บอกไว้เกินนะไม่มีหลักร้อยมี10หน่วยเอาไว้10หน่วยนะครับเอาไว้10หน่วยนะงวดที่แล้วบอกว่า5มันดับหลักร้อยนะดันไปเอา5หลักร้อยเลยแต่เห็นไหมทำหลักร้อยมันยังมา10หน่วยเลยนะครับนี่ท่านจะไปชิคนะแคปมาไว้ก่อนเลยใหม่ๆนี่ละแม่นสูตรมันออกมาไม่เยอะอาจารย์ยังนอนหลับยังไม่ตื่นเพราะโดนหวยหนักนะ ยังหาอะไร มาหลอกอีกนะเนี่ยแต่งชุดขาวชุดดำชุดเหลืองอะไรนะมานั่งมันไม่ใช่แต่เขาแต่งจัดฉากทั้งนั้นแหละท่านอย่าไปชิกอย่าไปเชื่อนะ ตายทำเขายอดวิว อาจารย์วิวไม่วิวไม่สนหรอก <laughs> เพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ทางนี้อันนี้เราแจกฟรีนะเราพูดด้วยจริงใจผงผางพูดด้วยคนผงผางเนี่ยพูดจริงใจนะครับไม่ได้จริงโจ้นี่แค่นี้เองแคปไว้ก่อนเลยอย่างนี้นี่แคปไว้เลยนี่216 416 266 46โอ้โหมาอย่างนี้ โรงเรียนจอบเลยนะ มา66นี่ มันตึ๊บเลยนะ นะครับ66นะครับ66 65นี่ระวังนี่นะว่าอย่างนี้เนี่ยอย่าไม่นี้นะเคยมีนะจุนจูนนะงวดออก700นะ เคยมีนะนี่อย่ามา46 2 6นะ สวัสดีประเทศไทยเลยนะบอกไว้ก่อนนะ นะถ้ามันมาตัวนี้นี่ชุดเก่าคงไม่มานี่ชุดนี้มันเข้าเหมือนกันแต่มันมาคู่โต๊ดไงท่านจะพิกมันเป็นดันคู่โต๊ดไปเป็นมาคู่หน้ามันมาเหมือนกันนะ งวดนี้มันสองคู่เดิมๆมันได้สองคู่อย่างเงี้ยนี่16กับ66 16กับ66แต่ตัวนี้ มันย้อนเนี่ยนะมันถ้าเอาแบบเก่ามันจะได้สองคู่นี้นะท่านจะพิจิก16กับ66นะบอกไว้ก่อนเลยนะ นี่ให้เน้นสองชุดนี้เดิมๆมาเนี่ย216 416 266 466ให้เน้นนี้ให้เน้นแค่4ชุดพอนะครับให้เน้นแค่4ชุดพอท่านจะมาชิกนี่เน้นแค่ที่นี้ไปนะครับนะ นี่เน้นแค่นี้นะครับนะ นี่ลองดูชอบก็ลองดูนะครับนี่เราให้ก่อนหวยออกวันเดียว ให้เลยนะครับให้เลยไม่มีกักไม่มีกักก่อนอื่นก็ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับนะการรับชมนะครับนะ ก่อนอื่นจะเชื่อใครฟังใครก็ นี่คำเตือนเช่นเคยนี่นะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะอธิบายนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้สมุดปากกามานะค่าสายด่วนนะครับเข้าเตะตัววิ่งก็ไม่เป็นไรนะงวดหน้าคอยติดตามสายด่วนดีๆมี3ตัวแตกแน่นอน นะครับใกล้มาแล้วนะครึ่งนี้แล้วเข้าแต่2ตัวเข้าแต่ตัววิ่งเข้าแต่2ตัวตัววิ่งอยู่นั่นแหละแต่3ตัวยังไม่แตกนะสายด่วนปีนี้นะครับนะตามไม่ดี นะครับนี่คำเตือนนะจะเชื่อใครฟังใครก็นี่ดูคำเตือนก่อนนะครับผมนะ แต่6นะมีแน่แหละนี่ไงหลักร้อยที่อาจารย์ให้ไปบอกว่านี่แหละตัวนี้แหละไม่มี5นี่เอะใจไอ้สูตรมาตรฐานนี่ไม่มี5ไงหลักร้อยอ่ะที่ว่าแข็งที่สุดอ่ะ เข้าเกือบ30งวดแล้วนี่สูตรนี้นะครับ นี่สูตรนี้แหละที่ว่า529มันไม่มี5ท่านจะไม่คิดมันถึงมา3ตัวเก่าไงนี่สูตรมาตรฐานไม่มี5งวดใหม่เป็นตัวนี้ นี่ หลักร้อย นะครับ925814นี่หลักร้อยที่ นี่ไง2กับ4ก็อยู่ในตรงนี้เลยนี่2กับ4อยู่นี้เลยท่านจะพิจเห็นไหม นี่เห็น2กับ4หรือยัง นี่2กับ4ที่อาจารย์ตั้งไว้หลักร้อยเมื่อกี้นี่ตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นได้2กับ4มันเป็นหลักร้อยพอดีมันอยู่หลักร้อยเลยนี่อยู่หลักร้อยทั้งดุ้นเลยนะโอ้ชุดนี้มีสิทธิ์เข้านะบอกไว้ก่อนนะคนไม่มองหรอกเลขให้ก่อนๆน่ะส่วนมากจะมองท้ายๆกันอาจารย์เยอะๆเนี่ยนะ พาลง <laughs> ให้แรกๆของจริงส่วนมากคนจะ แคปไว้นะครับนะส่วนมากจะให้ของจริงแรกๆคนจะไม่มองข้ามหมดนะครับนี่ตัวเดียวมาตัวเดียวก็ยังเดินดีอยู่ นี่เดินดีอยู่นะครับมันหลุดไปหลักร้อยแค่นั้นเองงวดที่แล้วนะแต่ถือว่าถูกอยู่ตัววิ่งนะงวดนี้มันชน6ไม่ใช่มา66นะจ๊ะนะจ๊ะนะนี่เป็น8เนี่ยเห็นไหมเนี่ยงวดนี้เห็นไหม8กับ3ได้8ชน8ออก8 8เลยงวดนี้เหมือนกันเนี่ย1กับ6ชน6ไม่ กลัวเสียวๆเหมือนกัน <laughs> กลัวเสียวๆเหมือนกันนะท่านจะมายิกนะระวังนะ66นะวางนะบอกไว้ก่อนนะ ระวัง4 4กับ6จะชอบตัวไหนดีอาจารย์ชอบชุดนี้นะ ไอตัวนี้ตัวรองนะตัว2นะชอบ466กับ416เนี่ย ชอบส่วนตัวนะใครจะชอบ2ก็แล้วแต่นี่ให้ก่อนเลยแหละนะครับเพราะมันหลักร้อยมาตรฐานนี่ จะ30งวดแล้วนี่ ยังไม่ผิดเลยหลักร้อยนะครับนี่สูตรหลักร้อยตัวแม่เลยล่ะนะครับหลักร้อยตัวแม่เลย นี่ข้างล่างงวดที่แล้วเป็นไงชน9หงายท้องปึงเลยบอกแล้ว9มันดังกันไปหายเลย กลายชนไม่มาท่านจะพี่กลายเป็น8กับ0ยิง2กับ5สูตรไม่ผิดนะครับแต่มันชนไม่มาไงนี่งวดที่แล้วมันออกอะไรอ่ะออก20ใช่ไหมนี่อันนี้มา2อันนี้มา0นี่ ตัวชนไม่มาเลยเห็นไหมสูตรมันเป็นอย่างนี้จริงบางทีชนมากับชนไม่มา เดินยาวด้วยนะแต่ชนมาตลอดมีงวดนี้ชนไม่มาเนี่ยเข้าตลอดเห็นไหมเวลาจะเอาจริงๆมันมามันชนมันตัวไม่ชนอ่ะ9มันดังเลยบอดเลยใครๆก็จับ9ทั่วประเทศเลย บอดเลยไม่มาเลยนะครับนะ ไอ้สูตรนี้ก็เหมือนกันนี่ คนละสูตรนะแต่มันตรงกันนี่อันนี้ก็925ไอ้925นี่หลัก10อันนี้หลักหน่วย นะแต่ชน9ไม่มา มันออก20เลยก็มาอยู่แต่มันตัวชนไม่มาเนี่ยตัวชนไม่มานะครับนี่ มันมา วิเคราะห์เจาะลึกนี่ไง ถึงว่ามั่นใจ6เนี่ยงวดแล้ว2 3 4ก็จับ3เลยเนี่ย งวดนี้6 7 8มาตัวนะครับ6 7 8มาตัวนี่ขาดไม่ได้อันนี้ก็เดิน30กว่างวดเหมือนกัน3ตัวมา1ตัวนะครับ6 7 8มา1ตัว6มีเนี่ยจับ6ไว้เลยงวดนี้ท่านจะวิ เล่นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มี6 <laughs> เล่นได้คุณมาจาก ได้หวยมาจาก เมืองฟ้าเมืองดินก็แล้วแต่ขอให้งวดนี้เล่นอะไรขอให้ติด6ไว้นะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่มีเปลี่ยนอยู่แล้วนะคุณจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มี6งวดนี้นะครับ6กระเมน ไม่ตีลังกาแน่นอน6ตัวนี้มาแน่นอนนะครับไม่รู้ว่ามาหลักไหนเหมือนกันนะไม่รับประกันนะแต่ต้องมามีให้เห็นนี่ภายใน3ตัวนี้เรียงเบอร์ยังไม่มาพรุ่งนี้ถึงจะมาเขาจะส่งมาให้เพราะถ้าอยู่กรุงเทพก็ได้เลยแหละออกไปซื้อว่าจะขึ้นไปกรุงเทพไปเยี่ยมร้านหน่อยเหมือนกันไปหาซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียนบางทีต่างจังหวัดไม่มีนะครับบางอย่างไม่มีนะครับนะนี่ นะครับนี่แหละหลังหวยออกแล้วนะครับนะสูตรนี้ก็ คือให้ไปแล้วเนาะนี่ไอ้สูตรตัวเดียวมาตัวเดียวนี่ นี่ไอ้ที่ว่างวดแล้วได้3นี่ ทำต่อเลยงวดนี้ก็ได้6ไง นี่งวดนี้ได้6สูตรก็ให้ไปแล้วนะตัวเดียวมาตัวเดียวนี่ นะครับแคปหน้าจอเลยอันนี้เรียงเบอร์งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วได้3งวดนี้ทำแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ได้6ต่อมาเลยนะ ทำลองดูนะครับน่าจะเดินอีกงวดนี้มันชนหลายจุดเหลือเกินไม่ใช่ชนจุดเดียวเราจะเอาเลยไม่ใช่ครับต้องดูหลายจุดนึงก่อนนะครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว ประมาณบ่ายๆอาจารย์ยังไม่ทานข้าวนี่ไล่หวยว่าสูตรไหนเพียงยังไม่ทานข้าวเช้าเลยนะครับอันนี้ขอ อนุญาตก่อนหนึ่งก่อนตอน บ่ายๆหน่อยถึงจะให้หวยลาวนะครับคอยติดตามงวดแล้วเข้าเต็มๆนะหวยลาวนะงวดนี้ก็ <coughs> คอยติดตามกันแล้วกันสวัสดีครับ